เม็ดสน
Was ist das?
ลูกอะไรนะ อ๋อ ต้นสตรอเบอรี่ เอ้ย ไม่ใช่ ต้นเชอรี่ ต้นเชอรี่ หลายตัง ราคาเท่าไหร่ สามสิบหกยูโรต้นนึง ลูกแพร ลูกแพร ต้นสี่สิบสี่ยูโรนะดูเลย
Oh.
สวนผลไม้บ้านนี้ ซื้อเลย ต้นแอปเปิลซื้อเป็นต้นแล้วก็ไปปลูกเลย แอปเปิลอันนี้ลูกพรุนพันธุ์ใหญ่ มาดูแหล่งเพาะชำของเยอรมันนะคะ ต้นไม้เพราะว่าเราเป็นคนรักต้นไม้ แหล่งเพาะชำนี่ขายดีเพราะว่าต้นหนึ่งจะมีหลายพัน มีสีแดงสีเขียวสีนี้ ขายดีหมดเลย มันเป็นพันธุ์ โอ้ ไฮเนแบนอะไรวะดูสิ เนี่ย
Himbeeren.
เขาเพาะไว้แล้วเราก็มาซื้อต้นเอาไปปลูกสบายเลย ชอบดูสิอยากได้อะองุ่นพันธุ์นี้นะ
Himbeeren.
เอาไปปลูกก็เลื้อยขึ้นหลังคาเลย มีหลายคันองุ่นพันธุ์นี้ทำไวน์ด้วย
Wein, Weintraube.